สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ปลาทอดกะน้ำพริกผงบีบมะนาวใส่แล้วก็น้ำตาลเยาะหน่อยนึงมะนาว บีบอะไรนะบีบมะนาวกับน้ำตาลเยาะน้ำตาลผงชูรส นัวมาก ที่จริงอะมีต้มปลาดุดด้านข้างด้วยอันนี้ก็ ต้มเฮ็ดอะไรนะเขาเรียกเฮ็ดอะไรก็ไม่รู้แหละเดี๋ยว โอ้ยช้อนจม จมแท้จมว่า วันนี้จะเปิดมือเด้อจ้า อันนี้เอาไว้ซดน้ำเนี่ยเฮ็ดอันเนี้ยเพื่อนๆ เนี่ยเฮ็ดอันเนี้ยหนูนาก็ไม่รู้เหมือนกัน มา เรามาแซ่บๆกันเลยเปิดมือเด้อวันเนี้ยอยากกินปลาทอดเนี่ยน้ำจิ้ม สิว สิวนี่เป็นแม่กวนอิมเลย ขึ้นทุกที่ บีบมะนาวหน่อยหนึ่ง แข็ง ข้างๆนี่ต้มปลา อันนี้ แกง เฮ็ดอะไรวะ เฮ็ดอะไรก็ไม่รู้แหละ เอาหาง บี้ก่อนบี้ให้ผู้ชายก่อน กรอบไปไหม หางเนื้อมันแห้ง แต่มันก็ต้องกรอบอย่างว่าแล้วเนาะ กินไม่พูดไม่จา หิวแฮง ถั่วลันเตาหวานมาก หัวปลา ขยะ มีไหม อ๋อ นั่นเหรอ เปิดมือ โอ้ย หวานมาก เหยาะน้ำปลาหน่อยนึง ชอบ เป็นคนที่ชอบกินหัวปลามาก อยากกินปลานึ่งนะที่จริงอ่ะ เดี๋ยวจัดปลาทอดก่อน แต่ปลาเผานี่ไม่อยู่ในสมองเลยเพราะอะไรรู้ไหมมันกินหนังไม่ได้หนูนาชอบกินหนังกินอะไรเงี้ยนะ กินน้ำไปด้วยมันอิ่ม อย่าไปกินน้ำมันอ้วน แต่ก่อนเราก็กินอย่างเงี้ยแหละ พออิ่มปุ๊บปากยังหิวอยู่เหมือนมันฝืนท้องเราอะ ท้องอิ่มแล้วแต่ปากยังหิวอยู่อย่างเงี้ยนะ เม็ดหูหนู เอาเลย มันไม่ร้อน ตามมานึกว่าร้อนเลย ไม่อยากกินอิ่มมาก เดี๋ยวอ้วน ทีนี้มันร้อนไงมันสดโล่งไงแล้วมันสดไม่โล่งอ่ะ ว่าต้มนานแล้ววะ แซ่บ เอาเลยปลา มันกรอบเกิน
กินก็ต้องอย่างนี้
ฟันเราไม่อำนวย ถั่วลันเตาหวานมาก จ้อหัวมัน จ้อลูกตาม ของมัก หวานกรอบ ถั่วลันเตา หวานมาก อืม อืม กลืนพิษท่า อิ่มเพื่อนๆ อิ่มมาก คือหมด ส่วนเตา ซื้อมาหลายวัน มันจะเน่า เบิด <coughs> น้ำ หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า